มันมีกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย ฉันต้องทำให้แน่ใจก่อน ชัดเจนแล้วเราโชคดีมาก
Wow!
เจ๋งจังเลย ว้าว แล้วจะได้กินมันกับโดนัทแสนอร่อยด้วย เจ๋งจัง เยลลี่หมียักษ์ตัวนี้ด้วย มันดูยอดเยี่ยมมาก ฉันชอบชีสที่สุดเลย แต่ฉันไม่แน่ใจมันจะอร่อยไหมเมื่อกินกับช็อกโกแลตนะสิ เกิดอะไรขึ้น น้ำพุของฉันกลายเป็นน้ำพุชีสนะสิ
How sweet!
ฉันต้องชอบมันแน่ๆ ฉันคิดว่าฉันด่วนสรุปเกินไปแล้วล่ะ
No!
เท็ดดี้อย่ามองตรงนั้นนะ
Let's go!
ฉันรู้แล้วว่าใครจะชอบจานนี้ หนู ฉันเกลียดหนูทุกตัวเลย อย่าไปสนใจเสียงกรีดร้องของเธอเพื่อนตัวน้อย
Mm.
ขุดเข้าไปเลย เรากินหมดแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่มันจบลงสักที ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ช็อกโกแลตกับโดนัทเป็นการจับคู่ที่ลงตัวที่สุดเลย น้ำพุของเธอกลายเป็นสีชมพู เป็นท็อปปิ้งที่น่าอร่อยจังเลย
Mm.
ฉันจะเคลือบมันให้ทั่วเลย หยุดฉันไม่ได้แล้ว อร่อยมากเลย
Mm.
นี่มันดีที่สุดในโลกเลย ฉันเดาว่าตาฉันแล้วสินะ มาเริ่มกันเลย มิสเตอร์เบย์
Wow!
ว้าว นี่แหละสิ่งที่ฉันคิดไว้
Wow!
นี่แหละ perfect สำหรับเยลลี่ของฉันเลย เยี่ยมมาก อร่อยที่สุดเลย จะกินให้หมดแล้วนะ ว้าว เยี่ยมมากเลย แอนดี้ดูนั่นสิ เขากลายเป็นมนุษย์ต่างดาวไปแล้ว ฉันไม่เข้าใจเลย เธอจะตะโกนทำไมอะ เอ๊ะนั่นนิ้วของฉันเหรอ เขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฉันมีพลังวิเศษสุดเจ๋งด้วย นั่นใครนะอ้าโอ้พระเจ้าอ้า ตอนนี้เธอหลอกง่ายจริงๆเลย มีสิ่งมหัศจรรย์รอเราอยู่
Hmm. Okay.
เราต้องรู้ก่อนหมายความว่าอย่างไง
Hey, here we go!
เบอร์เกอร์
Awesome!
มันดูไม่ธรรมดาเลย
Cool!
Bingo! I love you.
Yeah!
ฉันรักมัน
What?
ฉันไม่เคยใส่อะไรหวานๆอยู่เลยในเบอร์เกอร์นะ
Let's go!
เราต้องลองดู ว้าวเบอร์เกอร์ของเธอเปลี่ยนไปจริงๆด้วย
Yahoo! Fantastic! Great!
ตอนนี้ไม่ทำมันจากขนมล่ะ
How sweet!
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าสตรอเบอรี่นี่ทำให้มันสมบูรณ์แบบมากเลย อร่อยจัง ฉันก็ไม่ปฏิเสธที่จะกินนะ ก็ได้ก็ได้ไม่กินก็ได้ ทั้งหมดนี้เป็นของฉัน
Aww.
Mmm.
ฉันมีความสุขจังเลย
How sweet!
มันอยากออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ด้วยเนี่ย
Uh,
เป็นเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาก่อนเลย ฉันหวังว่าจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งนั้นเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่นะ มันถูกแช่แข็งในน้ำแข็ง
What?
อะไรกันเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินมันแน่นอน
It's my turn.
พูดได้เลยว่าของฉันดีกว่า
Yahoo!
Hey, you!
Ew.
กลิ่นเหม็นๆนั่นคืออะไรนะ
Oh. No, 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 please!
อะไรก็ได้ยกเว้นอันนี้บลูชีสรสชาติแย่กว่าที่เห็นซะอีก ฉันรับไม่ไหวแล้ว จะอ้วกเป็นช่วงเวลาที่ลำบากจริงๆเลย ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วล่ะ แต่ว่าฉันต้องทิ้งหนังสือเล่มนี้ซะแล้ว
Wow!
น้ำพุของเราน่ากินเหมือนเคยเลย ใช่แล้วล่ะ
Yes!
Okay, here we go!
แต่มะนาวนั้นเหรอ ฉันเกลียดมะนาวอ่ะ ฉันได้เยลลี่แสนอร่อยอีกแล้ว โทษทีนะ แต่ฉันคิดว่าไอศครีมของฉันไม่ดูน่ากินกว่าอีกละ บางทีถ้าน้ำตาลเยอะๆอาจจะลดความเปรี้ยวก็ได้นะอ๋ออะไรกันเนี่ย
What's this?
ฉันจะลองดูก็ได้
Okay.
อืม มันเหมือนลูกกวาดชิ้นใหญ่เลย ฉันคิดว่าเธอหมายถึงลูกกวาดรสเปรี้ยวสินะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเยลลี่ลูกตาของฉันมันต้องหวานอร่อยแน่นอน อืม ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะลอง นี่มันหายไปไหนหมดนะ
Where?
What?
Hmm.
โอ้อยู่นั่นเอง
Oh
อ๋อมันกำลังมองมาที่เรา เธอแค่จินตนาการไปเองนะ มันดูอร่อยดีนะ ฉันไม่เห็นด้วยอะ
Mm.
Wow! Hey!
Okay.
แต่ไอศครีมของฉันมันคนละเรื่องเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว
Oh.
โอ้เจ๊นั่นอะไรนะ
Where?
ฉันจะใส่ตาไว้ตรงนี้
What?
I don't know.
อ๋ออะไรกันเนี่ย ตา
Oh.
โอ้ตอนนี้ฉันกลายเป็นยูนิคอร์นเลย อืม แต่มันได้ผลนะ สำหรับเธอนะสิ
I'm waiting.
ฉันพร้อมแล้ว
Oh my God!
โหแตงโมลูกเบ้อเริ่มเลย
What?
ซึ่งดีกว่าปลาเป็นพันเท่า
Oh no!
ว้าว ฉันได้แจ็คพอตอีกแล้ว โอ้ ครีมอร่อยจังเลย
Hey!
ฉันจะเริ่มจากตรงไหนดี ฉันคิดว่าบางทีท่าคาราเต้สับเป็นท่าที่ดีที่สุดนะ ว้าว มันเป็นสีเหลือง ไม่ธรรมดาเลย
Okay.
ฉันจะลองดู อืม อร่อยนะ ฉันชอบจัง ขออีกช้อนสิ แต่มันมีเม็ดเยอะมากเลย ต้องกำจัดมันก่อน เธอกำลังทำอะไรนะ
Oh.
ไม่มีอะไรมาก
Uh-oh!
เธอแค่เป็นเป้าหมายของฉันนะ เข้าเป้าเต็มๆเลย พวกเธอน่าจะขอให้ฉันโชคดีกับปลาเหม็นๆนี่ ไม่ ฉันทำไม่ได้ เมื่อกี้มันคืออะไรนะ
Oh, real? What the?
ก็ได้ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะลองดู เห็นไหม
Here we go!
เออน่าขยะแขยงมาก มันแย่ที่สุดเลย
No.
กินต่อไปไม่ไหวแล้ว
Mm.
ก็ฉันยินดีกินเค้กด้วยความเต็มใจเลย เริ่มจากครีม จากนั้นก็กินเต็มๆคำในเมื่อเธอชอบมันมากๆงั้นทำไมไม่เข้าไปใกล้ๆอีกล่ะ นั่นเพื่ออะไรกันเนี่ย แค่ล้อเล่นนะ ตลกมาก
What?
ความเร็วแบบปานกลางเริ่มได้ไม่เลวเลย
No.
โชคดีจัง
Wow.
ฉันสิคือคนที่โชคดีที่สุด
Oh,
โอ้ไม่นะ
No.
ซอสพริกตาบาสโก ฉันรู้สึกว่ารอบนี้จะต้องเป็นร้อนที่เผ็ดร้อนแน่ๆสำหรับเราทุกคน ว้าวตัวฉันกำลังร้อนสุดๆไปเลย
Ew.
ฉันกลัว
Mm-hmm.
เอาเลยโมนิก้า
Okay.
Mm-hmm.
ก็ได้ก็ได้แต่ก่อนอื่นฉันขอเตรียมอะไรสักอย่างก่อนนะ เอาละบีบซอสตาบาโก้ลงไปเลย
What?
Oh no.
ฉันไม่เข้าใจอ่ะเธอทำไปเพื่ออะไรกัน แต่ฉันว่ามันทำให้ฉันกินได้ช้าๆยังไงล่ะ
Okay.
แต่ก็นะมันก็ยังเผ็ดอยู่ดี เอาไม่นะมันกำลังร้อนขึ้น ร้อนขึ้นเรื่อยๆเลย ฉันติดไฟแล้ว งั้นใช้สเต็กเย็นๆช่วยสิ ขอบคุณนะฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะโมนิก้า
Mm-hmm.
ตอนนี้เราก็ได้สเต็กแบบ well done แล้วล่ะ อย่าเพิ่งลืมซอสพริกของเธอนะ ขอบคุณที่เตือนพวกเธอนี่เพื่อนแท้เลย ฉันว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน หมดแล้วฉันทำได้ตอนนี้ฉันก็แค่พยายามที่จะไม่ระเบิด มันระเบิดแล้วแบบจริงๆเลย ฉันว่าผมแบบนี้กำลังติดเทรนด์เลยนะ ถึงเวลาเปิดการ์ดแล้ว
Oh! Huh.
ฉันแสดงให้พวกเธอดูว่าความเร็วของจริงเป็นยังไงนะ แล้วกวาดพวกนี้มันน่ากินสุดๆเลย เดี๋ยวก่อนสาวๆเราเอามารวมกันเถอะ
Huh?
ว้าวมันออกมาดูดีมากเลย ฉันคนแรกแล้วกัน นี่มันดีมากๆอร่อย เร็วเข้าถึงเวลาสนุกแล้ว ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด อ๋อนั่นเจ็บจัง แต่ฉันจะกินลูกกวาดที่เหลือให้หมดเลย
Yeah.
ทำได้ดีมากตาเธอแล้วเจน
Mm-hmm. Ah.
ถึงเวลาฉันลองบ้าง โมนิก้าเธอพูดถูกนี่มันอร่อยสุดๆ
Hmm.
ฉันว่าเราควรทำอะไรสนุกๆดีกว่าจะได้ไม่เผลอหลับดังนั้นเรามาช่วยเธอด้วยการเพิ่มอะไรสนุกๆกัน โอ้ยตายนี่มันเปรี้ยวปี๊ดเลยฉันต้องล้างปากโดยด่วนแล้ว เธอล้างไปนะงั้นฉันขอกินก่อนละกัน พนันเลยว่าฉันกินลูกกวาดได้เร็วกว่าพวกเธอสิบเท่า
Huh?
ฮะ เธอกำลังไปไหนนะแมรี่
What? Oh.
ฉันไม่ยอมแพ้กลางทางแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าฉันคงต้องยอมแล้ว มันตกลงมาเป็นฝนลูกกวาดเลยเยี่ยมไปเลย มันออกมาดีมาก ดูเหมือนว่าฉันคือผู้โชคดีนะ
Hmm. Oh.
แน่นอนว่าไม่ใช่ฉัน
Okay.
อืมบะหมี่จีนฉันชอบมัน มาดูกันเถอะว่าเธอจะใช้ตะเกียบอันเดียวได้ไหม มันแปลกมากทำไมฉันได้ตะเกียบอันเดียวเองแต่ฉันเชื่อว่าฉันจัดการมันได้ ฉันคิดมันมาได้เยอะเลย นี่มันได้ผลเกินคาด ฉันเริ่มจะหิวแล้ว เรียบร้อยตาเธอแล้ว
Mm-hmm.
เยี่ยม และตอนนี้ฉันก็หิวสุดๆเลย
Huh?
เกิดอะไรขึ้นกับตะเกียบของฉัน พวกเธอดีใจกันแล้วกันไปนะฉันจัดการมันเดี๋ยวนี้ ฉันว่าฉันต้องรอเป็นชาติเลยกว่าเธอจะได้กิน ไม่เอานะรอแป๊บ น่าสลดสุดๆเลย มันก็คุ้มที่จะลองไหมล่ะ ยำ เตรียมตัวให้พร้อมกับความเร็วนี้ ฉันจะกินให้หมดภายในไม่กี่วิเลย มาดูกันเถอะ ว้าว กับมือพวกนั้นเธอดูเหมือนพระเจ้าเลย หมดเกลี้ยง ฉันรู้สึกเวียนหัว อืม ดูเหมือนว่าฉันไม่มีโชคเลย ในที่สุดฉันก็ได้กินเร็วๆบ้าง
Wow!
ว้าว เยลลี่เทปมาหาแม่มา
Yeah.
ดูสิว่ามันง่ายขนาดไหน และยังสะดวกอีกด้วย เจ๋งไปเลย รักแท้ของฉัน ฉันกินหมดแล้ว เตรียมให้พร้อมนะสาวๆ อย่างที่เธอบอก โอ้รสสตรอเบอรี่รสโปรดของฉันเลย แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดสักที เราต้องเร่งความเร็วสักหน่อยแล้วล่ะ ทำได้ดีมากแมรี่ เก่งมากโมนิก้า มาดูกันเถอะว่าฉันจะทำได้ดีเหมือนกันไหม งั้นก็เริ่มเลย นี่สิ เร็วของจริง ตลอดหลายปีที่ฝึกมาทำให้ฉันเป็นผู้ชนะตัวจริง โทษทีฉันเกือบทำไฟไหม้แน่ เย้ ได้กินแล้วแล้ว แมรี่และฉันไม่ใช่ลูกรักสินะ นี่คือรอบที่โชคดีที่สุดของฉันเลย เยลลี่ขวดน้ำ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าพวกมันรสชาติเป็นยังไง ว้าว
Oh.
แถมยังมีสอดไส้น้ำหวานด้วย เทมันใส่ลงไปในแก้วดีกว่า ตอนนี้ก็พร้อมกิน เป็นความคิดที่ดีมาก
Ooh. Mm.
นั่นมันเยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ฉันจะกินฝามันให้หมด เพราะว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะใส่หลอดลงไปทุกขวด และมันจะออกมารัดสุดๆ ฉันมีความสุขมากๆกับรอบนี้ล่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว
Mm-hmm.
ฉันไม่แน่ใจว่าทำแบบพวกเธอได้ แต่ฉันจะลองดูนะ
Oh.
นี่มันนานเกินไปแล้วนะ ฉันขอไปงีบก่อนได้ไหม หนึ่งหยด สองหยด ฉันก็ไม่ได้รีบไปไหนนี่งั้นก็ไม่ต้องรีบเลย เรายังมีรอบต่อไปอีกนะ ลองหยดซอสพริกตาบาสโกลงไปเผื่อเธอจะได้เร็วขึ้น ขวดต่อไป นี่สิน่าสนุก ฉันกำลังติดไฟ ฉันโชคดีอีกแล้ว
Mm. Huh.
พูดไม่ได้เต็มปากนะว่าฉันดีใจกับเธอด้วย ฉันก็ด้วยเหมือนกัน
Hmm.
เจลน้ำหวาน เย้ ฉันได้สีน้ำเงิน ฉันได้สีเขียว ฉันมั่นใจว่ามันดีกว่าสีน้ำเงินแน่นอน และใช่ หลังจากที่กินอะไรอร่อยแบบนี้ให้ฉันกินลิ้นตัวเองยังได้เลย แย่จังที่มันหมดเร็วเกินไป
Ah.
ฉันนี่มีความสามารถไม่เบาเลย เป็นก้นหอยที่สวยจัง ขอบคุณ ฉันพยายามแล้ว โยนไปไหนนะ
Ah.
เอาละมาเริ่มกันเถอะ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกสะกดจิต นี่เจน ตั้งสติหน่อย
Mm-hmm.
เอาละฉันจะช่วยเธอเอง ฉันจำอะไรไม่ได้เลย อืม เจลบาน่าของฉันอร่อยจัง
Ah.
ตาเธอแล้วโมนิก้า
Mm-hmm.
ฉันจะกินให้หมดจนหยดสุดท้ายเลย และตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือที่หนีบผ้านี้ไงล่ะ ดูนะ อ๋อ หวานจัง เยี่ยมไปเลย พวกเธอรู้อะไรไหมฉันว่ามันได้ผลเกินคาด ใช่ ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลย ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง
Wow.
ฉันด้วย ใช่สิ แต่ไม่ใช่ฉันนะแต่เหมือนพวกเราทุกคนไม่ได้โชคดีต่างหาก ฉันเกลียดพวกชีสเหม็นๆนี่ ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วยแค่เห็นมัน และกลิ่นของมันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เลย แต่ฉันจะลองดูก็ได้ มันก็ไม่แย่เท่าที่ฉันคิดไว้นะ
You.
ถึงกลิ่นมันจะแรงมาก ฉันคงต้องทำให้ลมหายใจของฉันสดชื่นโดยด่วนแล้ว ฟู ค่อยยังชั่ว
Ugh.
จริงๆไม่เลย ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้รสชาติมันดีขึ้นได้ยังไง
Wow.
คานาเป้
What?
ฉลาดมาก แน่นอน ถึงยังไงรสชาติมันก็ยังแย่อยู่ดี แต่เราจะทำอะไรได้ล่ะ ก็ต้องกินให้หมดอยู่ดีใช่ไหม นี่มันคือจานที่น่าเกลียดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมันเลย ว้าว เธอกินได้เร็วมาก
Ugh.
ตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวนิดๆที่จะกินมันแล้วล่ะ ฉันจะลองเอาชนะชีสด้วยน้ำผึ้ง มาดูกันเถอะว่ามันจะได้ผลไหม ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ แต่ฉันคิดว่ามันคงแย่กว่านี้ถ้าไม่มีน้ำผึ้งนะ
Mm-mm.
พยายามเข้า ฉันทำได้แล้ว ตอนนี้ฉันต้องการน้ำผึ้งโดยด่วนเลยล่ะ นี่สิค่อยยังชั่วหน่อย เราทำได้แล้วแมรี่